สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของ Array of Object นะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรยาก ถ้าสมมติว่าคุณต้องการสร้าง array ของ int คุณก็แค่ int x แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือมี x ทั้งหมดอยู่ สามสิบสี่ ตัว ถ้าคุณต้องการสร้าง object ของ class คุณก็ทำเช่นเดียวกันครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะมี class ที่ชื่อว่า mhacom นะครับผม ใน class ตรงนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ มี private มี x อันนึง แล้วก็มี constructor กับมี default constructor แล้วก็ user defined constructor นี้อันหนึง แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนค่ามันนิดหน่อยครับ ถ้าเป็น default ก็บอกว่านี่นะให้ print default ถ้าสมมติว่าเราสร้าง constructor ที่รับค่า n เนี่ย มันก็จะบอกว่านี่นะ ใช้ในส่วนของ int แบบนี้นะครับ ถ้าดังนั้นผมมี object อันนึงชื่อว่า m แบบนี้นะครับผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าใช้ default ถ้าสมมติว่าผมใช้ m สามสิบสี่ แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดู ผมก็จะบอกว่าใช้ int เห็นไหมครับ โอเคครับ เรามาสร้าง array of object กันเลย ซึ่งคือว่าถ้าสมมติว่าผมมี m แบบนี้ใช่ไหมครับ สิบ ตัว ดังนั้นในที่นี้มันก็จะต้องใช้ default constructor สร้าง m นี้ สิบ ตัวนะครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็ใช้ default สิบ ตัว ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ไอ้สิบ ตัวเนี่ยแต่ละอันเนี่ย วิธีการตั้งค่าของมันก็เหมือนตั้งค่า array แค่นี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับแบบนี้นะครับ int x อ่าสมมุติว่า x เป็น สิบ แบบนี้ใช่ไหมครับ x ก็เท่ากับอะไรครับ คุณก็ใส่ตัวเลขไป สิบ ตัวถูกไหมครับผม แล้วตัวนี้ก็จบด้วย semicolon แล้วในที่นี้ตรงนี้ก็เหมือนกัน m สิบ แบบนี้ใช่ไหมครับ ในที่นี้ผมก็จะถ้าผมจะตั้งค่าให้เป็นห้าตัวแรกเราจะใช้แบบแบบใส่ค่า n เข้าไปอันนึง ผมก็จะมีมาคอมแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีวงเล็บ สามสิบสี่ ดังนั้น i m ศูนย์ x มันก็เท่ากับ สามสิบสี่ นะครับผม แค่นี้แหละครับ แล้วในที่นี้ก็อย่าอย่าลืมใส่คอมมานะครับผม คอมมานี่ก็คือว่าไอเป็นตัวแยกกันระหว่างตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม ถ้าทำแบบนี้ก็จะดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แต่วันนี้ต้องอยู่ในนี้นะครับ โอเคครับ จะลองรันดูนะครับอ่าอย่าลืม semicolon นะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวเนี่ย มันใช้ constructor ที่รับ n อันนึง ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับผม แล้วส่วนตัวที่เหลือเนี่ย มันก็ใช้ default แสดงว่าตัวที่เหลือค่ามันก็เป็น junk value แล้วก็ไอ้สี่ตัวแรกมันเราก็จะได้ สามสิบสี่ แค่นี้นะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ